ทักษะการพูดมีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยเป็นอย่างมาก เด็กจำเป็นจะต้องเรียนรู้ภาษาพูดเพื่อใช้ในการสื่อความหมาย การคิด การจินตนาการ การแสดงออก โดยกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเป็นกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาในทุกๆด้าน ที่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติและสืบค้น สามารถพูดเป็นประโยคเกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองและผู้อื่นได้ และส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมตามวัย จากการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมทักษะทางการพูด โดยการให้เด็กบอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นของตัวเอง ปรากฏว่าเด็กส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีส่วนน้อยที่เล่นกันระหว่างทำกิจกรรม ปัญหาและอุปสรรคนะคะ โดยวุฒิภาวะของเด็กช่วงนี้มีความอดทนค่อนข้างน้อย มีเด็กบางคนไม่สนใจทำกิจกรรม มีการเล่นระหว่างทำกิจกรรมทำให้บอกชื่อและนามสกุลตัวเองไม่ได้ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ครูต้องคอยกระตุ้นเพื่อให้เด็กหันมาสนใจกิจกรรมมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อน แล้วก็เราจะมาแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักด้วยลูกบอลลูกนี้ สีสันสวยงามไหมคะ
สวยงาม
สวยงามมาก มีหลายสี สีอะไรบ้างคะโน้ต มีสีอะไรบ้างคะ
สีฟ้า
สีฟ้า สีอะไรบ้างคะ
สีเขียว
สีเขียว สีอะไรอีก
สีส้ม
สีเหลือง สีส้มสีอะไรอีก สีชมพู สีม่วงมีทุกสีเลย ถ้าครูโยนลูกบอลไปหาใคร คนนั้นต้องเดินออกมาตรงกลาง แล้วบอกกับเพื่อนว่าหนูชื่อเด็กหญิง นามสกุล ชื่อเล่น ต้องบอกให้เพื่อนด้วยเสียงดังฟังชัดนะคะครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะทุกคนยืนขึ้น ทุกคนยืนขึ้นค่ะ ทุกคนยืนขึ้นค่ะแซ่นีนยืนขึ้นค่ะ ครูก็จะเดินออกมาข้างหน้าแล้วครูก็จะบอกว่าหนูชื่อเด็กหญิงยุพิน สุพรพงศ์ภาค ชื่อเล่นชื่อเอี้ยงค่ะ แล้วครูจะโยนไปหาโนตก่อนนะ โนตรับไว้โนตเดินออกมาแล้วพูดดังๆผมชื่อเด็กชายอะไรนะคะ
ผมชื่อเด็กชายธนากรชายปัญญาชื่อเล่นครับ
เก่งมากเลย เอาของผู้หญิงบ้าง
ของผู้หญิงบ้าง
ของผู้หญิงบ้าง หนูชื่ออะไรนะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงนายกาสุนิติธาศักดิ์ชื่อเล่นน้องดีค่ะ
เก่งมากเลย
ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอี่ยวไปมา มาพวกเรามาเต้นระบำกันเถอะ เร เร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 
สวัสดีค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและจังหวะ โดย บอกชื่อตัวเอง โดยมีลูกบอลกลมๆสีสวย สีสันสวยงามต้องเดินออกมาแล้วพูดดังๆผมชื่อเด็กชายอะไรนะคะ
ผมชื่อเด็กชายธนากรบุตรชายบรรยายชื่อเล่นน้องครับ
เก่งมากเลย เอาขอผู้หญิงบ้าง
ขอผู้หญิงบ้าง
ขอผู้หญิง
บ้าง
หนูชื่ออะไรนะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงนายกาสุนิติค่ะผู้ชื่อเล่นน้องดีค่ะ
เก่งมากเลย
นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อน แล้วก็เราจะมาแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆคะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีอุปกรณ์ที่เป็นลูกบอล เราจะมาทำกิจกรรม โดยเราจะมาทำความรู้จักกันโดยการโยนลูกบอลไปหากันนะคะ เสร็จแล้วครูจะให้เด็กๆบอกชื่อและนามสกุล แล้วก็ชื่อเล่นของเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆบอกได้ไหมคะ บอกชื่อบอกนามสกุลของตัวเองได้ไหม ได้ไหมคะโน้ต ได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้ไหมคะโบ๊ทได้ไหมคะ พูดดังๆด้วยกันได้หรือว่าไม่ได้1 2 3ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เก่งมากเลยตบมือให้คนที่ตอบเลย โดยมีกติกาอยู่ว่า ถ้าครูโยนลูกบอลไปหาใคร คนนั้นต้องออกมายืนตรงกลาง แล้วแนะนำชื่อนามสกุลกับเพื่อนนะเดี๋ยวครูจะทำให้เป็นตัวอย่างโน้ตโยนลูกบอลมาหาครูยืนสูงๆลูกโยนมาเลยค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยุพินสุพรพงษ์ภาค ชื่อเล่นชื่อเอี้ยงค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างนะ แล้วถ้าครูให้เด็กๆทำบ้าง เด็กๆจะทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมเอ่ยบอกหนูชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงนันทวัน
นามสกุลอะไรคะสักอะไร ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นน้องนกค่ะ
เห็นไหมทุกคนทำได้ไหมคะตอบครูดังๆ1 2 3ทำได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้ค่ะ ต่อไปเราจะเอาจริงๆแล้วนะ ทุกคนมาร้องเพลงชื่อของเธอตบมือด้วยค่ะชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไร ชื่ออะไรช่วยบอกฉันที เอาดังกว่านี้ค่ะ1 2 3ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไร ชื่ออะไรช่วยบอกฉันที ครูจะทำให้เป็นตัวอย่างอีกครั้งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงยุพินสุพรพงษ์ภาคชื่อเล่นชื่อเอี้ยงค่ะ ต่อไปคุณจะโยนให้ รับให้ได้ด้วยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะผมชื่อดังๆเลย
ชื่อเด็กชายอ้อม
ชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นค่ะน้องอะไรคะ น้องเบนเทนค่ะตบมือเบนเทนหน่อย โยนมาให้ครูค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไรชื่ออะไรช่วยบอกฉันทีต่อไปโยนให้คนนี้ รับด้วยค่ะตรงกลางเลยค่ะแนะนำตัวดังๆ1 2 3ผมชื่อ
ผมชื่อธนากรตั้งใจปัญญาชื่อเล่นน้องโน้ตครับ
อ้าวตบมือให้น้องโน้ตเลยค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไรชื่ออะไรช่วยบอกฉันทีขอเป็นผู้หญิงบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ หนูชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงกาสนิติภาษาชื่อเล่นน้องดินค่ะ
ตบมือให้น้องยิ้มหน่อยเร็วตบมือดังๆทุกคนตบมือ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไรชื่ออะไรช่วยบอกฉันที รับด้วยค่ะ รับไม่ได้ ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายเพียวัฒน์โชคจากชื่อเล่นวันนี้ครับ
ตบมือให้โมลี่เลยค่ะชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไรชื่ออะไรช่วยบอกฉันที คนนี้บ้าง แซ่บครับ รับเลย แซ่บรับ แซ่บบอกเพื่อนซีว่าชื่อเด็กชายอะไร ดังๆครับ
ชื่อนามสกุล
เด็กชายอะไรนะคะ
ชื่อน้องเซฟครับ
เด็กชายสรวิทย์
เด็กชายสรวิทย์
ศักดิ์ชัยอะไร
ศักดิ์ชัยปัญญา
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
น้องอะไรคะ
น้องเซฟครับ
ตบมือให้เซฟหน่อย ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนหน้าใหม่ ชื่อของเธอนั้นว่าอย่างไรชื่ออะไรช่วยบอกฉันที ยืนค่ะ อ้าว เก็บเลยค่ะไตเติ้ล อ้าว มาอยู่ตรงกลางนี้ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ พูดดังๆหน่อย ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ ผมชื่อเด็กชายไตเติ้ลครับ โยนมาค่ะ ตบมือให้ไตเติ้ลหน่อยค่ะ ตบมือให้ไตเติ้ลลูกไตเติ้ลลูก เอานั่งลงทุกคนนั่งลงค่ะ นั่งลง นี่นั่งลงค่ะ น้องว่าว่านั่งลงนะคะลูก โอ้ใส่ไม่ได้โอ้ ใส่ไม่ได้ ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก นั่งลงค่ะ อ้าวทีนี้เรารู้จักเพื่อนทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เอาฟังค่ะมูลี่ครับรู้จักเพื่อนทุกคนหรือยังคะ เบนเทนครับไตเติ้ลคะ รู้จักเพื่อนทุกคนหรือยังคะ อ้าวเบนเทนยืนขึ้นเบนเทนยืนตรงกลางนี้ ครูจะให้เบนเทนถือลูกบอลทุกคนตอบซิว่าคนที่ถือลูกบอลใส่เสื้อสีแดงใส่กางเกงสีขาวคนนี้ชื่ออะไรคะเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อเด็กชายอะไรคะ ชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไรคะ รู้หรือยังชื่อน้องอะไรน้องเบนเทนครับน้องเบนเทนค่ะเพื่อนคนนี้ชื่อเบนเทนเอามาเบนเทนนั่งลงเลย เอาลูกบอลมาให้ครูอ่ะ ครูจะโยนให้น้องมดน้องมดยืน เพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคะชื่อน้องอะไรคะตอบดังๆ 1 2 3
1 2 3
ชื่ออะไรคะเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคะยิ้มชื่อน้องอะไรนะ
กินน้องมด
น้องมดอ้าวโอ้ คนนี้ชื่อน้องมด เอาต่อไป เอาต่อไปเอาใหม่นะเอาถือครับถือเอายืนขึ้น เอาเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรครับ
เบนเทน
น้องเบนเทน ต่อไปเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรเพื่อนคนนู้นเพื่อนเสื้อสีน้ำเงินนู่นน่ะเอาให้เพื่อนนะ ชื่ออะไรคะ
น้องหนูครับ
ยืนขึ้นยืนขึ้นตอบพร้อมกันเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคะดังๆลูก
น้องโน้ตน้องโน้ต
น้องโน้ตครับ ต่อไปเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรยืนขึ้นครับ เพื่อนคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องแซคครับ
น้องแซคครับต่อไป ไตเติ้ลครับ น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องไตเติ้ล
น้องไตเติ้ล ต่อไป คนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องโมลี่น้องโมลี่
น้องมูลี่ต่อไปคนนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ จับด้วยน้องนีนจับยืนขึ้น ยืนขึ้นค่ะ
ไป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 
ไปเลยไปเลย
ไป
เพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคะ
ไป น้องนีนน้องนีนี
น้องน น
ไป
ต่อไปคนนี้ชื่ออะไรคะ
ไป ไป ไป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 น้องเบนน้องเบ
น้องเบน
น
ต่อไปคนนี้